เอาละครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องมิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัด สี่ ต้องบอกก่อนว่าภาคหนึ่ง สอง สามนี่ดูผ่านๆนะไม่ดูแบบว่าดูจบอะไรแล้วเราก็โดดมาดูภาคสี่เลยไอ้ที่ดูจบแบบว่าดูแบบติดตามก็คือเรื่องมินเนี่ยนเพราะส่วนตัวชอบมินเนี่ยนมากโคตรสนุกเลยมินเนี่ยนก็คือเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องของไอ้ตัวละครแม็กซิมเนี่ยมันเป็นตัวร้ายในเรื่องนะคือเหมือนมีความแค้นต่อกูคือกูเนี่ยมันไปในงานงานหนึ่งที่เป็นงานที่เกี่ยวกับงานเลี้ยงของตัวร้ายแล้วก็พาหน่วยอะไรสักอย่างนั่นแหละไปจับไอ้ตัวแม็กซิมแล้วหลังจากนั้นแม็กซิมมันแค้นไงมันก็เลยแหกคุกมาเหมือนจะมาทำร้ายครอบครัวของกรูแล้วหลังจากนั้นครอบครัวของกูมันก็ต้องหลบซ่อนตัวแล้วก็เปลี่ยนชื่ออะไรประมาณนี้เนื้อเรื่องมันก็จะเป็นประมาณนี้คือสำหรับผมนี่คือหนังเรื่องนี้ถามว่าสนุกไหมก็สนุกแล้วผมไปดูภาคไทยนะภาคไทยภาคเก่านี่จะเป็นเสียงนาจูนภาคเสียงนาจูนนี่ก็จะเป็นเสียงแบบเสียงลูฟี่อะไรเงี้ยเออคนภาคลูฟี่แล้วพอภาคเนี้ยไม่ใช่เสียงนาจูนใช่ไหมเราก็แบบว่าเชี่ยมันจะออกมาดีปะวะมันจะออกมาดีหรือเปล่าเสียงมันจะเป็นแบบนาจูนหรือเปล่าอย่างเงี้ยคือในหัวแม่งอยากให้เป็นนาจูนไงนึกออกปะคือภาพจำเป็นนาจูนอะแต่พอเข้าไปฟังเออว่ะเสียงมันก็ใช้ได้อะไรเงี้ยไม่แย่ไม่แย่ถือว่าโอเคส่วนเนื้อเรื่องก็ตามมาตรฐานของหนังเรื่องนี้ปกติสนุกแล้วยิ่งฉากไหนที่มีมินเนี่ยนโผล่มาก็จะสนุกเป็นพิเศษเพราะส่วนตัวชอบมินเนี่ยนไงตอนท้ายจะมีแบบ service แฟนหนังเรื่องนี้นิดๆก็คือ ไม่พูดดีกว่าให้คนไปดูกันเอาเองเป็น service เล็กๆน้อยๆใครที่ดูภาคเก่ามาก็จะแบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วก็เฮ้ยนั่นแหละ เออ แล้วก็หนังเรื่องนี้เป็นหนังเรื่องที่สี่แล้วใครที่ ยังไม่เคยดูภาคเก่าแล้วก็สงสัยว่าต้องไปดูภาคเก่าก่อนหรือเปล่าสำหรับผมก็นี่คือในมุมมองของอัดไม่ได้ดูภาคเก่าเลยดีกว่าเพราะว่าดูแค่มันผ่านไงคือภาคเก่านี่คือไม่เคยดูแบบตั้งแต่แรกยันจบไม่เคยดูตั้งแต่แรกยันจบเหมือนดูผ่านๆนะนึกออกป่ะมันมาฉายโทรทัศน์เราก็ดูมาฉายโทรทัศน์เราก็ดูแต่พอมาภาคนี้เราก็มาดูในโรงแบบจริงจังก็ถามว่าดูรู้เรื่องไหมดูรู้เรื่องครับมันก็จะประมาณนี้งานภาพก็ปกติของหนังเรื่องนี้ไม่ได้ Amazing ว้าวอะไรมากเนื้อเรื่องก็ปกติเรื่องมุกตลกที่หยอดมาก็ฮากากอยู่ปั่นประสาทอยู่เอาเรื่องงั้นผมขอให้คะแนนเลยกัน หนังเรื่องนี้ผมขอให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดคะแนนเหตุผลที่ผมให้เจ็ดคะแนนมันก็มันไม่ได้เป็นหนังที่แบบว่าอยากจะให้ไปดูแบบว่าคุณต้องไปดูคุณต้องไปดูไม่ใช่มันเป็นหนังที่แบบว่าถ้าคุณว่างคุณก็ไปดูถ้าเกิดคุณอยากพาลูกของคุณไปดูหนังเรื่องนี้หรือพาคนของคนในครอบครัวของคุณไปดูหนังเรื่องนี้ในวันหยุดวันว่างๆก็ไปดู อ่าเป็นประมาณนี้แล้วก็หลังจากนี้ผมจะพูดถึงเนื้อหา spoil แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้ก็สามารถปิดคลิปนี้ไปก่อนใครที่ไม่สนเนื้อหา spoil ก็ไปดูต่อได้เลยครับผมคือฉากที่ชอบนี่อยากจะบอกว่าฉากไหนที่มินเนี่ยนโผล่มาชอบหมด
What?
ฉากไหนที่มินเนี่ยนโผล่มาชอบหมดเพราะว่ามันตลกไงมันจะเป็นฉากหนึ่งเป็นฉากที่เหมือนไอ้ครอบครัวกรูเนี่ยเขาย้ายไปอยู่ในเหมือนบ้านหลังใหม่เป็นแหล่งกบดานชั่วคราวเพื่อซ่อนตัวจากแม็กซิมแล้วก็ ปลอมชื่อเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยก็ว่าไปแล้วเขาก็ไปได้ไปเจอ เพื่อนบ้านอะไรเงี้ยเออและไอ มันเป็นเด็กคนหนึ่งที่อยู่ข้างบ้านนี่แหละที่กูไปทักคนข้างบ้านมันแบบว่าความฝันของนางอยากเป็นซูเปอร์วายร้าย แล้วมารู้จักกรูแล้วมารู้จักซูเปอร์วายร้ายที่ตัวอ่ามันก็เลยมาทำข้อตกลงกับกูว่านายต้องช่วยฉันไปปล้นไอตัว มันเป็นเหมือนสกังปะวะสกังน่าจะเป็นสกังอะสีมันเป็นสกังเลยนึกออกปะมันบอก badger อะไรสักอย่างนี่แหละไอตัว badger เออของไอคนที่เป็นเหมือนเจ้าของโรงเรียนวายร้ายเออ กูมันก็แบบว่าไม่อยากไปอะนะมันแบบ คือกูก็ไม่ได้อยากจะไปปล้นที่อะไรอะนึกออกปะเออกูอยากอยู่ของกูเฉยๆแต่ว่าถ้าเกิดมึงไม่ช่วยกูเด็กเด็กมันพูดนะถ้าเกิดนายไม่ช่วยฉันฉันก็จะบอกความจริงว่านายคือกรูนะฉันจะบอกกับทุกคนว่านายคือกรู และด้วยเหตุผลเนี้ยกูมันก็เลยต้อง จำใจไปช่วยปล้นแล้วหลังจากนั้นมันก็ไปปล้นแบบว่าเป็นเหมือนปราสาทไอ้ที่จัดงานในช่วงแรกแหละเป็นเหมือนแบบโรงเรียนสอนคนให้มันเป็นซูเปอร์ไวรัสหลังจากปล้นเสร็จไอ้ครูใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนติดต่อแม็กซินว่านายกำลังตามหากูใช่ไหมฉันว่าฉันก็มีเป้าหมายเดียวกันกับนายแล้วก็แล้วก็มันก็บอกว่ากูอยู่ที่ไหนนู่นนี่นั่น blah blah เออแล้วแม็กซินมันก็เจอแล้วก็จับลูกของกูไป เออแล้วมันก็คิดค้นยาตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นยาที่แบบว่ายิงใส่คนหรือฉีดใส่คนเนี่ยจำไม่ได้เอาไปว่ายิงใส่คนแล้วกันยิงใส่ปุ๊บแล้วจะกลายเป็นแมลงและไอตัวแม็กซิมเนี่ยจับลูกของกูไปแล้วก็ยิงลูกกูกลายเป็นแมลงไปแล้ว เหมือนลูกกูมันก็จำกูไม่ได้แล้วหลังจากนั้นกูมันก็ไปช่วยแม็กซิมอันนี้คือฉากสุดท้ายละอันนี้คือฉากอีกฉากหนึ่งที่บอกว่าก็ชอบเหมือนกันเออแต่ว่าถ้าเกิดอ่ามินเนี่ยนโผล่มาจะสนุกกว่านี้ หนังเรื่องนี้มันไปล้อเรื่อง Fantastic Four ด้วยเว้ยแล้วก็ X-Men ด้วยมันเป็นเหมือนแบบโปรเจกต์ใหญ่ของหน่วยงานที่ช่วยกูเนี่ยบอกว่ามินเนี่ยนต้องเข้าโปรเจกต์นี้แล้วมันจะมีมินเนี่ยนอยู่ห้าตัวเข้าโปรเจกต์นี้มันจะมีตัว อ่ะแล้วก็มันก็เข้าเครื่องฉีดยานู่นนี่นั่นแล้วมันก็ได้พลังมาตัวหนึ่งมันก็จะได้เป็นบินได้ตัวหนึ่งมันจะได้เป็นทรงพลังตัวหนึ่งเป็นหินตัวหนึ่งเป็นเลเซอร์ตัวหนึ่งเป็นยืดเออมันก็จะคล้ายๆ Fantastic Four ผสม X-Men หน่อยอะไรประมาณนี้นั่นแหละเหตุผลที่อยากจะให้มินเนี่ยนโผล่มาถ้าเกิดไอ้พวกนี้โผล่มามันคงจะฮากากตลกมันแน่นอนแล้วสุดท้ายมันก็ช่วยลูกมันได้ลูกมันก็ช่วยพ่อมันสู้อะไรอย่างเงี้ยนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่กับกูที่ใครเคยดูภาคเก่าก็จะรู้ว่าเป็นคนแก่ๆก็คิดยามาช่วยลูกมันอะไรประมาณเนี้ยอืมมันจะมีอยู่สองฉากที่ชอบคือฉากที่กูไปปล้น อ่าโรงเรียนแล้วก็อีกฉากหนึ่งก็จะเป็นฉากที่บู๊ตอนสุดท้ายแล้วอืมแต่ว่าถ้ามินเนี่ยนโผล่มาก็จะสนุกกว่านี้สำหรับคนที่ถามว่าต้องไปดูภาคเก่าก่อนหรือเปล่าก็ไปดูก็ได้หรือไม่ดูก็ได้ อ่าแล้วก็มันก็จะมี fan service นะมันก็จะมี fan service อยู่ข้างในด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะไม่บอกเหมือนกันถึงแม้จะเป็นเนื้อหา spoil แต่ก็จะไม่บอกนะว่า fan service คืออะไรคะแนนที่ผมให้ครับมันก็จะเป็นคะแนนจากความรู้สึกผมเองนะฮะก็ไม่ต้องเชื่อผมไม่ต้องเชื่อผมมากก็ได้นะ <laughs> อะไรนะ <laughs> ไม่ต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากก็ได้นะครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกหรือไม่สนุกก็ไปรับชมกันเองในโรงภาพยนตร์นะครับแล้วคุณจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกสำหรับคุณหรือเปล่าขอบคุณร้านครับร้านไกเดอร์คาเฟ่ครับร้านลับในสระบุรีครับตั้งอยู่ในตลาดหินกองนะครับขี่เข้ามาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของเอกภาพครับมาเลือกสั่งซื้อน้ำก็ได้นะฮะสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง Yellow Banana แล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันครับผม